สวัสดีค่ะ Good afternoon Adjective ตอนที่หนึ่งนะคะคำคุณศัพท์นะคะคือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม เพื่อให้คำนามนั้นมีความชัดเจนยิ่งขึ้น ตามปกตินะคะ Adjective จะวางไว้หน้าคำที่ไปขยายเสมอ ตัวอย่างนะคะ The big house บ้านหลังใหญ่นะคะ Adjective จะวางอยู่หน้านามนะคะ The white bag กระเป๋าสีขาวค่ะ Adjective อยู่หน้านามนะคะแล้วยังมีคำอื่นๆอีกนะคะถ้าต้องการใช้ adjective หลายคำหรือว่าสองคำขึ้นไป adjective ก็ยังเรียงอยู่หน้านามที่ไปขยาย โดยไม่ต้องมี and เชื่อม เช่นนะคะ the the five a white rose กุหลาบห้าดอกนะคะกุหลาบขาวห้าดอก ไม่ต้องมี and เชื่อมระหว่าง adjective สองตัวนะคะ A tall young girl หญิงสาวร่างสูงนะคะ adjective สองตัวไม่ต้องมี and เชื่อมนะคะมีข้อยกเว้นนะคะถ้า adjective นั้นเกี่ยวกับสี แล้วก็มีสองคำขึ้นไป ต้องใช้ and เชื่อม adjective ตัวสุดท้ายด้วยตัวอย่างนะคะ Red white and blue flag ธงสีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ ถ้าเกี่ยวกับสี มี and เชื่อมตัวสุดท้ายนะคะ มี and เชื่อม adjective ตัวสุดท้ายด้วย ถ้าเกี่ยวกับสีนะคะ A white and green hat หมวกสีขาวแล้วก็สีเขียวค่ะ มี and เชื่อมตัวสุดท้ายนะคะถ้าเกี่ยวกับสี adjective นะคะ มีอยู่ประมาณเจ็ดชนิดด้วยกัน ชนิดที่หนึ่งนะคะ the quantity adjective ค่ะ คุณศัพท์ที่แสดงจำนวนลำดับที่มีอยู่สองอย่างด้วยกัน A นะคะ แสดงลำดับที่ตำแหน่ง เช่นนะคะ first ที่หนึ่งนะคะ second ที่สอง third ที่สาม fourth ที่สี่ fifth ที่ห้า sixth ที่หก seventh ที่เจ็ด eighth ที่แปดแล้วก็เลื่อยไปนะคะลำดับที่เลื่อยไปถึงร้อยถึงพันนะคะ B นะคะแสดงจำนวนนับค่ะ adjective มีเจ็ดชนิดค่ะชนิดที่หนึ่ง quantity adjective แสดงคุณสมบัตินะคะแสดงจำนวน แสดงลำดับที่นะคะคุณศัพท์แสดงจำนวน แสดงลำดับที่มีสองอย่างค่ะคือแสดงลำดับที่ตำแหน่งแล้วก็แสดงจำนวนนับค่ะแสดงจำนวนนับเช่นนะคะ one ค่ะหนึ่งนะคะจำนวนหนึ่งนะคะ two นะคะสองจำนวน three นะคะสามจำนวน four สี่จำนวน five ห้าจำนวน six นะคะหกจำนวน seven ค่ะ seven นะคะเจ็ดจำนวนนะคะ eight นะคะแปดจำนวนเรื่อยไปนะคะ หลายๆจำนวนเรื่อยไปถึงร้อยถึงพันจำนวนนะคะคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขโชคดีทุกคนนะคะ Good afternoon ค่ะ